아주 갑자기 거인처럼 나타날 거야. This is a drama. 이건 나로 시작되는 드라마거든. I'm the drama.
Aespa. Let's get it.
이런 말들이 치명적인 전쟁 속에 두 발로 적에 Black Mamba 두렵지 않아 내가 부셔줄게. 달라져서 우리가 광야를 넘어 돌아올 때 일그러져버렸던 알과 나답게 마치 하나처럼 부활 미친 존재
Aespa.
그보다 빛날 존재 말해줄래 언제까지나 함께란 걸.
Yeah, yeah. I'm Yeah, yeah.
그보다 빛날 존재.
I'm
내 사랑도 아니겠지 내 모든 일상경도
Oh my god.
Say what?
Such a
우리들의 컨셉도 우리 갖고 있어도 I like you with the I like you with the savage.
I
노래 없어 난
Drama.
One two three 가장 놀랄 vaccine 주인공은 주인공은 나. Three two you and I 두 가지 그것이는 이미지 제발 받아 이건 드라마 손가락 그게 안 맞아. Um, I'm a drama. It's time to go. 타오르는 날.
I be, I be, I be drama, ma, ma, ma. I be drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back. Drama, drama, ma, ma, ma. Let me drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back, drama. You and me. Every day. I'm a beauty my way. I want the way. Yeah.
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเริ่ม
Drama, I be drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back. Drama, drama, ma, ma, ma. I be drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back. Drama, drama.
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด Yeah. Yeah.
Drama.
โอ้โห น้องทำพี่อึ้งไปเลยอะค่ะ จริงแล้วแบบ โอ้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม spn Junior ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงมณิชาพูนมัตชื่อเล่นชื่อต้นหอมค่ะ cover เป็น Winter ค่ะ
Hello everyone สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทิติชยาศรีนวลค่ะ ชื่อเล่นชื่อ น้องกาทูนค่ะ cover เป็นหนิงหนิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบงกชออนกุศลชูค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพอดีค่ะ cover เป็นคาริน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญาวิมลแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อโรบัตตา cover เป็นจีเซลค่ะ
ค่ะ
ไปไม่เป็นเลย
ไปเลย
โอ๊ยมาจากสุราษฎร์ใช่ไหมครับ หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คนสุราษฎร์เนี่ยยอมรับนะคะ มาไกลแล้วก็มาแสดงความเก่งสมแล้วจริงๆค่ะปรบมือให้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะลูก ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรนะคะ มันเป็น magic scene จริง ๆ นะคะ ซึ่งหนูทำได้ดีจริง ๆ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงในวันนี้ ขอบอกได้เลยว่า อย่าหยุด อย่าหยุดทำอย่างนี้นะครับ เพราะทุกคนพร้อมที่อยากจะดูหนูเป็นกำลังใจให้พวกหนูนะลูก พวกหนูเก่งมากนะครับทำได้ดีทีเดียวนะครับ ขอชื่นชมค่ะ เก่งมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ spn Junior เก่งมากๆนะครับผมยังไงขอปรบมือเก่งแบบเก่งมากๆในเด็กวัยนี้คือไม่ไม่อยากไม่กล้าคอมเมนต์อะไรเลยครับผม <laughs> ดูไม่ดี เออ <laughs> พูดไปก็ดูแย่เพราะเราเราอายุเท่านี้ก็คือไม่มีทางทำได้ทำทำได้แบบนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเก่งมากๆเลยจริงๆ โดยเฉพาะน้องต้นหอมครับ สุดสุดยอดต้นหอมคือดีแบบไม่รู้จะดียังไงครับผมอืมทั้งสี่คนเลยนะครับผมแบบอยากให้โตไปได้เป็น ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับถ้าถ้าถ้ารักในด้านนี้ก็อยากให้ไปเป็นศิลปิน จะ T-pop K-pop หรืออะไรป๊อปก็ได้ รู้สึกว่าเราเหมาะไปได้ไกลสุดๆเลยนะครับเออนั้นขอเพิ่มเติมสักอีกสักสักหน่อยละกันเดี๋ยวก็จะหาว่าอันนี้นะครับ ก็ก็ใน Magical Moment ที่เพลงดับไปแล้วหนูสามารถนับเลขและยังสามารถให้ให้ทุกคนทุกคนช่วยร้องกันได้เนี่ยเก่งมากๆนะครับผม ถ้าเด็กบางคนก็คือยืนถ้าเป็นคุณแม่ก็คือยืนร้องไห้อยู่บนเวทีแล้วแน่นอน ไม่เต้นต่อแต่หนูแบบหนึ่งสองสามสี่คือสุดยอดเลย เพิ่มเติมสำหรับคุณแม็กรู้สึกว่าลายเต้น ยังไม่เป็นยังไม่ครบกับ aespa นะครับผม มันมันดีในแบบเราแล้วแหละ แต่ถ้าผู้ใหญ่ที่เต้น aespa จะรู้ว่ามันมีหลายลายที่เราแอบไม่เหมือนเขา เราแอบมีความเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ล็อกเหมือนเขาเท่าไหร่ แต่เขาพูดว่าอายุเท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผม แล้วก็มีหลาย ๆ ท่าที่ครูแม็กว่ามัน take time ไป มันมี beat แต่เราหยุดแบบเหมือนเราแบบรอสองจังหวะแล้วเต้นรอสองจังหวะเต้นเสียดายจังหวะพวกนั้นนิดนึงมันจะมีช่วงที่แวบหายไปแวบๆอยู่เหมือนกันนะครับผมที่รู้สึกว่าสามารถเพิ่มท่าเต้นตรงนั้นได้ แล้วก็ front walk ครูแม็กว่าใช้เยอะไปส่วนตัวใช้แค่วาวๆแค่สองสามจุดพอแล้ว ไอ้ที่ที่ทีละคนสี่คนอะไรอย่างนั้น แล้วก็ตอนจบอีกสักทีหนึ่งก็ว่าพอแล้วละครับผมเพราะถ้ามันเยอะเกินมันจะเหมือนว่าเราจะใช้แบบมันมันบ่อยเกินไปหน่อยนึงนะครับผม แล้วก็ costume สวยมาก ไมค์สวยมากนะครับผมแบบทุกอย่างโอเค ชุดที่คลุมมาตอนแรกก็สวยมากนะครับผมมีใส่แมสเออมีจังหวะตอนเปิดแมสนิดนึงอยากให้ตอนที่เปิดแมสมันดูว้าวกว่านี้ มันตอนแมสมันอะไรมันมีจังหวะรีบๆครับผมพอเข้าพอจบ girl ไปดราม่าก็แอบรีบไปหน่อยนึงหนูยังเดินทันเข้าทันไม่ทันได้บล็อกเลย ไม่นั้นคนก็จะได้ได้ทันกรีดดราม่าได้เร็วกว่านี้นะครับผมแล้วก็ตอนเข้าจบ intro มาเข้า girl อีกมันดูเหมือนดูรีบๆไปหน่อยนึงครับผม take สามารถ take time ได้ เพราะเพราะว่าความสามารถของหนูสี่คนนะยังไงก็เอาเวทีอยู่ ทิ้งจังหวะได้สองวิสามวิยังไงคนก็รอดูหนูแน่นอนดังนั้นคือไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องรีบทำอะไรให้มัน rush มาก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเพราะหนูเก่งมากๆครับผม สู้ตาย fighting ครับผม ขอวันนี้ให้สุราษฎร์ได้ให้ได้ให้โดนนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสาวๆ ก็ขอบคุณนะคะที่มาในวันนี้เนาะเพราะครูเชื่อว่าหนูน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะการที่ถ้าบอกว่านี่คือ junior เชื่อว่าทุกคนต้องต้องทึ่ง เพราะว่าวันนี้โชว์ที่หนูแสดงออกมา มันเทียบเท่ากับคนที่อายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะงั้นอันนี้ขอชื่นชมทั้งสี่คนเลยว่าทำได้ดี เพราะว่าเห็นเลยว่าน้องน้องตั้งใจมากๆ แล้วก็ให้ความสำคัญตั้งแต่ตอนที่น้องยืนข้างเวทีครูสังเกตตั้งแต่หนูอยู่ข้างเวทีแล้วหนูตั้งแต่ก้าวแรกที่หนูก้าวเลยแล้วขึ้นเวที หนูเก็บเลย อันนี้อยากให้เป็นตัวอย่างให้กับคนที่เป็นนักแสดงว่าทุก moment น่ะ คนที่เขาดูเราเนาะอย่างอย่างอย่างหนูไม่รู้ว่าจริงๆความฝันของน้องๆอ่ะจะอยากเป็นอะไรต่อไปในอนาคตแต่วันนี้หนูกำลังสวมบทบาทของการเป็น artist อยู่เนาะแล้วสิ่งที่ครูเห็นคือหนูทำได้ดีมากเพราะว่าหนูเก็บตั้งแต่ข้างเวทีขึ้นมาจนกระทั่งขึ้นมาอยู่บนเวทีแม้กระทั่งการที่หนูโยนผ้ายังเห็นเลยว่าหนูใส่ใจรายละเอียดมันมีระยะ ต่างๆคือเห็นหมดเลยนะคะก็นิดนึงนิดเดียวนิดเดียว พยายามอย่าบีบเข้ามาหา pattern มากนะลูกมันจะเดี๋ยวหนูไปดูวิดีโอแน่นอนเราเป็น เห็นแล้วแคป แน่นอนว่าเราต้อง recheck ตัวเองอีกรอบอยู่แล้วใช่ไหมก็คอยดูให้ดีนิดนึงเพราะว่ามันจะมีหลายๆ pattern ที่แบบ คนรีวิวจะชอบแบบเผลอบีบเข้ามาหา center อะค่ะนิดเดียวแค่นั้นเองเนาะแต่นอกนั้นก็คือไม่ไม่ได้ติดอะไรเลยแล้วครูชอบมากๆเลยกับการที่แบบอายุเท่านี้แล้วดูรู้เลยว่าต้อง สายแข่งเต้นแน่เลยไม่ใช่แค่ cover ด้วย ใช่ไหม น่าจะเป็นเวทีที่เป็นทั้ง hip hop เอ จี โอ ดี หรืออะไรแบบนี้แน่ๆเพราะว่าเห็นถึงความแข็งแรงของน้องทั้งสี่คนมากๆแม้กระทั่งตอนที่แบบมันกลายเป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสไปเลยนะกับตอนที่หนูต้องแก้ปัญหาเห็นเลยว่าหนูสามารถรับมือกับมันได้แล้วก็ทีมเวิร์กในการช่วยกันประคับประคองโชว์ให้จบลงได้อันนี้อยากให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยว่าคือไม่ว่ายังไงอะ the show must go on เราต้องทำให้จบแล้วการที่ต้องเต้นไปด้วยร้องไปด้วยนับเลขไปด้วยเนี่ยถ้าไม่ใช่นักกีฬาที่แข่งเต้นโดยเฉพาะปกติน่าจะทำได้ยากมากๆในวัยนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ว่าครูมองเห็นอนาคตข้างหน้าของหนูอะ ถ้าเกิดว่าหนูอยากเป็น artist นะพัฒนาต่อเลยลูกเรียนร้อง เรียน acting นะคะแล้วหนูทำได้แน่นอน หวังว่าอาจจะมีตัวแทนจากประเทศไทยไปเป็นศิลปินได้แบบพี่ลิซ่าอีกเนาะ cheer up นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ ไม่รู้จะ ชื่นชมพวกหนูทั้งสี่คนยังไง สิ่งที่หนูทำในวันนี้มันคือมันคือความ professional มากๆ อยากขอบคุณไปถึงผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ วันนี้ทำให้เราได้เห็น เด็กวัยนี้มีความเป็นมืออาชีพได้มากขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่ที่มีส่วนคอยผลักดันให้ทั้งสี่คนนี้ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ วันนี้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันคือมันคือสิ่งที่เกินกว่าที่เราจะควบคุม แต่วันนี้พวกหนูทำหน้าที่ของพวกหนูได้เต็มที่แล้วจริงๆครับ จงภูมิใจในตัวเองนะวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
เอิ่มพี่ให้พิเศษนิดนึงแล้วกันนะคะ น้องๆมีอะไรอยากจะพูด
ก็พวกเราอุตส่าห์มาจากสุราษฎร์ซึ่งไกลมากก็ ขอกำลังใจจากคณะกรรมการด้วยนะคะ
แรงใต้แรงใต้แรงใต้เลย แรงใต้เลย แรงใต้แรงใต้ แรงใต้
ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องๆวง เอส พี เอ็น Junior